สุดกลั้นปล่อยโฮ เป็กกี้ศรีธัญญาสงสารตัวเองหลังเจอหมายศาลฟ้องขอแบ่งทรัพย์จากคนในอดีต โดยล่าสุดวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็กกี้ศรีธัญญาควงทนายแก้ว ออกมาเปิดใจหลังได้รับหมายศาลว่า ตอนเลิกกันใหม่ๆ เป็กไม่เคยออกมาพูดกล่าวว่าร้ายถึงในทางไม่ดีเลย แต่หลังจากนี้อะไรที่ไม่เคยพูดก็จะพูดให้หมด หมายศาลที่อยู่บ้านเป็ก เป็กก็จะสู้ เป็กเต็มที่มาหมดแล้วทุกเรื่อง แต่เป็กโดนนอกใจ เป็กไม่ได้เสียใจกับเรื่องนั้นแล้ว แต่เราสงสารตัวเองว่าต้องกลับมาทำร้ายเป็กถึงขนาดนี้เลยเหรอ เป็กก็ให้ทางคุณไปเดินแล้ว ไม่เคยว่าอะไรให้เสียหาย คุณก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว กับครอบครัวใหม่ คุณก็ควรทำมาหากินเพื่อดูแลคนของคุณ ไม่ใช่กลับมาเอาเงินเป็กเพื่อไปดูแลคนของคุณ อันนี้มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเป็กก็จะสู้เต็มที่ เนื่องด้วยเป็กตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่ สุดท้ายคนที่เข้ามาก็ไม่มีใครหวังดี มีแต่อยากได้เงิน เป็กทำงานงกๆไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วเป็กต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอ แล้วตอนที่คบกันเราก็เต็มที่มากๆ เรื่องค่าใช้จ่ายตั้งแต่คบกับเราทั้งพ่อแม่เขา ก็ไม่ต้องทำงานเราดูแลให้หมด เงินเดือนเขาก็มีปันผลสามเดือนครั้ง เขาก็ได้เราก็ดูแลเต็มที่แล้วในทุกอย่าง และตอนนี้เลิกกันแล้ว เขาก็ไม่ได้ขอส่วนไหน เพราะเขารู้ตัวว่าเขาผิด เขาบอกไม่เอาอะไรเลย แต่เป็นเพียงคำพูด เราไม่ได้ลงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยความเชื่อใจ และบอกอีกว่าที่เห็นเขาเงียบๆไปก็นึกว่าเขาจะไปใช้ชีวิตของเขาแล้ว คงทำงานดูแลลูกเมียเขาแล้ว ไม่คิดว่าที่เงียบไปจะกลับมาโจมตีเราแบบนี้ และในส่วนของหมายศาลนั้นด้านทนายแก้วบอกว่า สิทธิทางกฎหมายมันมี แต่กรณีนี้ไม่ได้เป็นเรื่องสินสมรส เพราะไม่ได้จดทะเบียน มันเป็นเรื่องของการทำมาหาได้ร่วมกัน ก็ต้องมาพิสูจน์ว่าเขามีการทำมาหาได้ร่วมกันทุกชิ้นหรือเปล่า ผมอ่านคำฟ้องแล้ว ผมบอกเลยว่าสู้ได้ทุกประเด็น เพราะโจทก์ก็รับเงินในนามบริษัทของคุณเป็ก ต้องแยกกันระหว่างทำมาหาได้ร่วมกันกับการเป็นลูกจ้างบริษัท และคุณไปคุยกับพี่แก้วว่ายังไงหรือ เรื่องฟ้องร้องทุกคดีในอดีตที่มีการปกปิดข้อความหรือเอาเงินไปบ้าง หรือแอบเจาะไปในข้อมูลก็มาสู้กันทุกมุม ส่วนไหนที่ฟ้องได้ก็จะฟ้องกลับ